เราจะพาชมรอบๆคันนะครับ สำหรับ Honda Jazz สีขาว สภาพภายนอกสวยครับผมสมบูรณ์ สีไม่มีริ้วรอย สภาพพร้อมใช้งานนะครับผม คันนี้พร้อมจบนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับ คานหน้าเดิม เครื่องยนต์เดิมสวยครับ ภายนอกภายใน คันนี้ถือว่าสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับ สีหลังคาไม่มีด่าง คิ้วยางขอบประตู สมบูรณ์ วันนี้นะครับผมชบารถบ้านพามาเจอกับเจ้า Honda Jazz ปี 2008 เครื่องยนต์ 1,500 นะครับผม VTEC ตัวนี้ราคาเปิดอยู่ที่ 238,000 บาทนะ เดี๋ยวเราลองมาดู ภายในกันนะครับ เดี๋ยวเราชมกัน เดี๋ยวเรามาดูภายในก่อนนะครับ ครับผม ภายในเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะ ตัวนี้สภาพภายในสวยนะครับ แอร์เย็นนะ ใช้งานได้ปกตินะ วิทยุมีนะครับผม สมุดคู่มือมีอยู่ครบนะ ยังอยู่เลยครับ book service ของ Honda คู่มือมีนะ เป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้คอนโซลนะ สวยไม่มีรอยด่าง ไมล์อยู่ที่ 176,000 กว่านะ ครับผม กระจกมองข้างปรับได้ ภายในสวย ด้านหน้าด้านหลัง กระจกไฟฟ้าสีบานเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ใช้งานได้หมดเลย ระบบไฟฟ้าปกตินะคันนี้ใช้ได้หมดครับ กระจกมองข้างพับไม่ได้นะ มีตัวปรับ เดี๋ยวเราดูด้านหลัง ภายในด้านหลังสวยนะครับ เบาะ ไม่มีรอยขาดรอยยับนะ คร่าวๆประมาณนี้นะ เดี๋ยวลองดูด้านหลังกันก่อนที่จะไปชมห้องเครื่องยนต์ ภายในกว้างขวางนะครับ อ๋อยางอะไรมีอยู่ครบนะ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงมี สำหรับสายแคมปิ้งหรือว่า แม่ค้านะ ขายของหรืออะไรพวกนี้ เซลล์สามารถบรรทุกของได้หมดเลย กว้างขวางครับภายใน
ใส่มอไซค์ได้คันหนึ่งอะ
ใส่มอเตอร์ไซค์ได้ <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวมาดูด้านหลังไอ้ด้านหน้านะห้องเครื่อง ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ VTEC นะครับผม เครื่องยนต์ 1,500 ประหยัดน้ำมันอยู่แล้ว เครื่องยนต์สวยนะครับผม ไม่มีคราบน้ำมันคราบเหลืองนะ ไอไม่มีไอนะครับ ไม่มีไอพ่นด้วย เครื่องยนต์วิ่งดีปกติ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลความร้อนไม่ขึ้นนะ 238,000 บาทสำหรับท่านใดที่สนใจจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ลองทักเข้ามาได้ที่เพจชบารถบ้านหรือ YouTube ชบารถบ้านนะ เดี๋ยวเราจะทิ้งรายละเอียดไว้เบอร์โทรกับ เพจ Facebook นะ เดี๋ยวยังไงวันนี้เราขอจบไปก่อน เดี๋ยวเราติดต่อเดี๋ยวลองติดต่อเราเข้ามาถ้าสนใจนะ โอเค ขอบคุณครับ